ยุแม่บอกว่าไงวันนี้แม่ติวมาว่าไงให้ทำยังไง กอดป้ามาเอ้ยกอดยายมาด้วย
บอสนิดกะละแมชมพู่ มดดำ ร่วมไว้อาลัย คุณแม่ม้าอรนภา อดีตพิธีกรรายการสามแซ่บหลังจากที่นางแบบนักแสดงและพิธีกรรุ่นใหญ่ ม้าอรนภากฤษฎีต้องสูญเสียคุณแม่ประมวลแสงสาคร ซึ่งเสียชีวิตในวัย 99 ปี ไปอย่างไม่มีวันกลับ โดยคุณแม่ประมวลเป็นเจ้าของร้านห่อหมกปลา สูตรชาววังโบราณ สืบทอดมาจากบรรพบุรุษที่เคยรับใช้เจ้านายในวังหลัง และในขณะที่อินสตาแกรมของม้าอรนภาได้โพสต์บรรยากาศสุดเศร้า ในช่วงพิธีรดน้ำศพ ซึ่งเจ้าตัวนั่งมองร่างคุณแม่ด้วยความอาลัย พร้อมข้อความมาส่งแม่เป็นครั้งสุดท้าย ไปสู่สุคติในภพภูมิที่แม่มีความสุข ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมส่งแม่ด้วยนะคะ โดยภาพดังกล่าวบีบหัวใจคนที่มาร่วมงานเป็นอย่างมาก ล่าสุดบอสนิดอรพันธ์วัชรพล ได้นำทีมพิธีกรรายการสามแซ่บได้แก่กะละแม ชมพู่อารยา มดดำกระจาภา และน้องสายฟ้าพายุ มาร่วมไว้อาลัย คุณแม่ของม้าอรนภา โดยบรรยากาศในคลิปเต็มไปด้วยมิตรภาพของอดีตคนเคยร่วมงานกัน แอดมินขอร่วมไว้อาลัยด้วยนะคะ ฝากกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ที่รักของทุกคน
บอกว่าเห็นรันแล้ว ขอบคุณที่ทำให้เราอยู่ด้วยกันมา7 ปี
ตลอดอยู่ตลอด
ตลอดไปมันต้องตลอดไปจะดูไอ้นี่แต่งงาน นะ
แต่งงานไหมเราจะแต่งงานไหม
ต้องให้ ยายไป
จะมีแฟนไหมจะ
เรามีแฟน
งาน
มีแฟนไหม
ไหมเราจะมีแฟนป่ะ
ไม่
จริงหรือเปล่
ต้องให้
ทุกคนเป็น
า
ยายไปงาน
พยานนะคะพี่สายฟ้าจะมีแฟนไหม พี่สายฟ้าจะมีแฟนไหม
มันบังคับ
ไม่
ไม่
ทุกคนเป็นพยาน
มันบังคับมันบังคับ
พี่สายจะมีแฟนไหมครับ
ยูมี
ยูมีเหรอ
ให้ยูมี
มีแฟนยัง
พี่สายจะมีแฟนไหม
อ๋อยูไม่มีแฟนแต่มีคนที่ชอบที่โรงเรียน
อ๋อเหรออุ้ยยุมาแล้วเว้ยยุมาแล้ว
นี่อ่ะยูจะมีแฟนเหรอ อ้าว
ยุไม่มีแฟน
งั้นยายก็ไม่ได้ไปงานแต่งงานยูสิ
ยายก็รอไปเป็นพิธีกร
เออได้ไหม โอ้โหไหวโอ้โหกูเท่าไหร่แล้วล่ะ
ยุแม่บอกว่าไงวันนี้แม่ติวมาว่าไงให้ทำยังไง กอดป้ามาเอ้ยกอดยายมาด้วย
ขอบคุณนะ
พูดว่าอะไรพูดว่าอะไรพูดว่าอะไร